สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ 3 ครับกระผมสิบเอกพิชวัฒน์กระดังงามเป็นเจ้าหน้าที่ประจำพิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ 3 ครับสำหรับพิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ 3 นะครับมีที่ตั้งอยู่ณค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดสร้างขึ้นนะครับเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2551 ครับเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ทางการทหารที่สำคัญของกองทัพภาคที่ 3 ครับ และนิทรรศการที่ทุกท่านจะได้เห็นนะครับเป็นนิทรรศการที่ได้รับการปรับปรุงนะครับในปีพุทธศักราช 2561 นะครับเมื่อครั้งกรม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จตรวจเยี่ยมนะครับอาคารพิพิธภัณฑ์และได้มีพระราชดำรินะครับให้ปรับปรุงเนื้อหา ของพิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพที่ 3 ให้มีความสมบูรณ์และครอบคลุมมากยิ่งขึ้นครับ โดยแบ่งการจัดแสดงออกเป็นทั้งหมด 3 โซนนะครับได้แก่โซนที่ 1 ห้องวีระราชาอยุธยาธนบุรี ห้องที่ 2 ห้องเทิดทูนีจักรีราชวงศ์และโซนสุดท้ายนะครับ เป็นโซนกำเนิดกองทัพภาคที่ 3 ครับสำหรับพิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ 3 นะครับเปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกาครับและหยุดให้บริการในวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ